เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันทิปดีๆเกี่ยวกับการจัดขนาดของรูปภาพให้มีขนาดเท่ากันนะคะใน Microsoft Word นะคะ ก็เราจะติดปัญหาตรงที่ว่าเวลาเราทำสรุปเล่มรายงานผลการปฏิบัติงานนะคะ เราต้องมาดึงรูปให้มีขนาดเท่ากันทุกรูปทุกรูปทุกรูปทีละรูปนะคะ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปันนะคะ เกี่ยวกับการทำขนาดของรูปนะคะ ให้มีขนาดเท่ากันนะคะ โดยการตั้งค่าเพียงครั้งเดียวนะคะ เรามาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็มาที่แทรกนะคะ ตรงนี้เราจะแทรกรูปภาพนะคะ ก็ไปที่รูปภาพนะคะ แล้วก็รูปภาพ แล้วก็ไปหาโฟลเดอร์ที่คุณครูเก็บรูปภาพไว้นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บรูปไว้นะคะ เราต้องการรูปไหนเราก็สามารถแทรกลงเลยนะคะ เราสามารถเลือก หลายๆรูปพร้อมกันได้นะคะอ่าเราก็แทรกลงไปเลยนะคะอ่าทีนี้ เราก็แทรกมามีด้วยกันอยู่ทั้งหมด ห้ารูปนะคะอ่าสี่รูปนะคะ เราจะมาดูวิธีการตั้งค่าให้มีขนาดเท่ากันทุกๆรูปนะคะอ่าพอเราแทรกมาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาคลิกรูปทุกรูปให้เป็นรูป สี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะไอมีอีกรูปหนึ่งซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีห้ารูปนะคะ เดี๋ยว ครูขออนุญาต ลดขนาดของรูปเพื่อที่จะให้เห็นชัดเจนว่ารูปมันจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ปกติเราก็จะจัดแบบนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เราไม่ต้องจัดแบบนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้ลดขนาดเพื่อที่จะให้ดูความแตกต่างนะคะว่า ขนาดของรูปแต่รูปมันจะเท่ากันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราแทรกรูปมาเรียบร้อยแล้ว เราก็มาคลิกรูปให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะคลิกไปทุกรูปทั้งห้ารูปเลยนะคะ ถ้ามีสิบรูป ยี่สิบรูป แล้วก็คลิกไปให้หมดเลยนะคะ เราก็มากด Control ตรง คีย์บอร์ดในโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะคะ คลิกไปทุกรูปเลยนะคะ เรามีกี่รูปก็คลิกให้เป็น กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้น คุณครูก็ไปที่คำว่าแทรกนะคะ ไปที่แทรกนะคะ ก็จะเห็นคำว่ารูปแบบรูปภาพตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูที่มุมขวามือตรงนี้นะคะ เขาจะให้ใส่ความสูงและก็ความกว้างของภาพที่เราต้องการว่าเราต้องการขนาดภาพเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ ก่อนอื่นที่จะใส่เข้าไปนะคะ เรามาตั้ง เรามากดตรง สามเหลี่ยมมุมข้างล่างตรงนี้นะคะ ตรงขนาดเนี่ย เพื่อที่จะ ล็อกนะคะ ความ อัตราความกว้างความยาวของภาพเดิมออกก่อนติ๊กออกเลยนะคะ ทั้งสองอันนี้แล้วก็กดตกลงนะคะ ทีนี้เราอยากได้ความกว้างความยาวรูปเท่าไหร่นะคะเราก็สามารถกำหนดได้เลยนะคะอันนี้คือการสมมุตินะคะว่าสมมุติว่าคุณครูอยากได้หกนะคะ ความสูงหกนะคะความกว้างแปดนะคะ จากนั้นก็กด enter นะคะ อ่าเห็นไหมคะว่ารูปของเรานะคะมีขนาดเท่ากันทุกๆรูปนะคะคุณครูก็สามารถ จัดวางรูปนะคะ ได้เลยนะคะใน สรุปเล่มผลการปฏิบัติงานของเรานะคะ อันนี้นะคะหรือเราอยากให้กำหนดให้มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะโดยที่ว่าเราก็มากดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เหมือนกันทุกๆรูปนะคะแล้วก็มาตั้งค่าตรงนี้นะคะ กดสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็มากด ทุกรูปนะคะแล้วก็เราอยากได้ความกว้างเพิ่มขึ้นอาจจะเป็นแปด แปดคูณแปดหรือแปดคูณสิบสมมติว่าแปดคูณแปด รูปก็จะขยายขึ้นนะคะ เราขอกลับไปที่ขนาดเดิมเรานะคะก็คือหกคูณแปด เราก็ดูความเหมาะสมสัดส่วนของรูปภาพของเราว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม จัตุรัสหรือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็ดูมุมรูปของเรานะคะอันนี้ ก็จะใส่ที่ขนาดแปดคูณหกนะคะรู้สึกว่ารูปภาพมันจะสมดุลพอดีนะคะเราก็สามารถตั้งค่ารูปให้มีขนาดเท่าๆกันทุกๆรูปแล้วก็สามารถย้ายนะคะไปวางนะคะ อยู่ ตรงไหนแล้วก็เราสามารถพิมพ์ข้อความอะไรได้นะคะ ง่ายไหมคะสำหรับการตั้งค่ารูปในสรุปเล่มผลการปฏิบัติงานนะคะเราไม่จำเป็นต้องอ่ามาดึงรูปซ้ายขวาแบบนี้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะเราสามารถตั้งค่าให้มีขนาดเท่ากันได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นทิปดีๆนะคะจากห้องสื่อครูโลนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะคลิปวิดีโอนะคะในช่องนะคะ YouTube ห้องสื่อครูโลด้วยนะคะจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันนะคะสำหรับคุณครูทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะคลิปต่อไปเจอกันอีกค่ะสวัสดีค่ะ